อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการนับทีละ10นั่นเองค่ะทีนี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนได้เลยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนับและแสดงจำนวน10 20 30 40 50 60 70 80 90และ100นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปไหนเอ่ยไปร้านขนมไทยนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้คุณครูพาไปร้านขนมไทยของแม่เอ่ยนั่นเองนะคะซึ่งมีขนมไทยเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีคนสั่งซื้อไปแล้วนะคะเด็กๆซึ่งจะมี3คนด้วยกันนะคะก็คือป้าพรน้าจิแล้วก็ลุงบุญนั่นเองนะคะเด็กๆนักเรียนคะนักเรียนทราบไหมคะว่าป้า นาและลุงเนี่ยซื้อขนมไปกี่ชิ้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นของป้าพรนะคะส่วนอันนี้เป็นของน้าจินะคะและอันนี้นะคะก็จะเป็นของลุงบุญนั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆคะเรามานับของป้าพรก่อนเลยค่ะเรามาเริ่มนับนะคะว่าป้าพรซื้อสั่งขนมไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เรามานับพร้อมๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ป้าพรสั่งขนมไปกี่ชิ้นเอ่ยป้าพรสั่งขนมไป10ชิ้นนั่นเองนะคะแล้วถ้าเราไม่นับทีละหนึ่งเราจะมีวิธีการนับอย่างไรดีคะเด็กๆนักเรียนลองสังเกตสิคะว่าถาดที่ใส่ขนมเนี่ย ถาดที่ใส่ขนมหรือกล่องใส่ขนมเนี่ยมันสามารถใส่ขนมได้กี่ชิ้นคะ มันสามารถใส่ขนมได้กี่ชิ้นมันสามารถใส่ได้10ชิ้นนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะกล่องใส่ขนมนี้ สามารถใส่ขนมได้10ชิ้นนั่นเองค่ะเราจะสามารถนับทีละ10ได้นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเด็กๆเรามาดูสิคะว่าขนมที่น้าจิสั่งกันเลยนะคะว่าน้าจิเนี่ยสั่งไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะเมื่อกี้นะคะเราบอกว่า1ถาดเนี่ย1กลุ่มอันนี้นะคะมันจะมีขนมกี่ชิ้นคะมันสามารถใส่ได้10ชิ้นนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็จะมานับขนมของน้าจินั่นเองนะคะเด็กๆเรามาดูสิคะว่าน้าจิเนี่ยสั่งไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะทีนี้นะคะเราบอกว่าเราจะไม่นับทีละหนึ่งแล้วนะคะถ้าเรานับทีละหนึ่งเป็นยังไงคะขนมที่น้าจิซื้อเยอะไหมเอ่ยเยอะน่าดูเลยนะคะดังนั้นนะคะเราจะมีวิธีการนับอย่างไรนะคะเมื่อกี้คุณครูก็ได้บอกแล้วว่าเราจะนับทีละ10นั่นเองค่ะเด็กๆคะเรามาช่วยกันนับนะคะว่าจำนวนขนมที่คุณน้าสั่งซื้อเนี่ยมีกี่ชิ้นนะคะเรามานับกันนะคะ10 1 10 2 10 3 10นะคะดังนั้นนะคะน้าจิสั่งขนมไปกี่ชิ้นเอ่ย30ชิ้นนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะเราจะมาดูของ ลุงบุญนะคะเราจะมาดูสิคะว่าลุงบุญสั่งขนมไปกี่ชิ้นนะคะนักเรียนคิดว่าลุงบุญสั่งขนมไปกี่ชิ้นเอ่ยเราก็จะต้องนับใช่ไหมคะเราจะนับได้อย่างไรเอ่ยเราจะนับได้อย่างไรดีนะ ใช่แล้วค่ะเราจะนับทีละ10ได้เลยนะคะทีนี้นะคะเด็กๆนักเรียนมาช่วยกันนับจำนวนขนมของลุงบุญนะคะ เรามาช่วยกันนับนะคะเด็กๆ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 60นั่นเองดังนั้นลุงบุญสั่งขนมไป60ชิ้นนั่นเองนะคะ แล้วเราอยากจะรู้ว่า วันนี้นะคะทั้ง3คนเนี่ยสั่งขนมไปกี่ชิ้นนะคะเราจะรวมขนมที่3คนนี้สั่งไปทั้งหมดนะคะกี่ชิ้นเรามาช่วยกันนับได้เลยค่ะ เราจะนับทีละ10นะคะ10 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 นะคะ10 10หรือ100นั่นเองค่ะทีนี้นะคะรวมทั้งหมดทั้ง3คนนะคะสั่งไปกี่ชิ้นเอ่ยสั่งไป100ชิ้นนั่นเองนะคะเด็กๆนับเก่งกันมากเลยนะคะดังนั้นนะคะเราจะสรุปว่าการนับจำนวนของสิ่งของนะคะนอกจากเราจะนับทีละ1แล้วนะคะเรายังสามารถที่จะนับทีละ10ได้อีกด้วยนะคะเด็กๆทีนี้นะคะเด็กๆเราจะมาช่วยคุณครูนับทีละ10กันนะคะเด็กๆเรามาดูนะคะว่าเรามีอะไรกันนะ เรามีอะไรคะเรามีแผ่นตาราง10นะคะเด็กๆอันนี้นะคะแท่งแบบแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ1แผ่นนะคะเราจะเรียกว่าแผ่นตาราง10 1แผ่น1แผ่นก็คือ1 10นั่นเองค่ะหรือ10นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะจาก1 10นะคะเด็กๆเพิ่มอีกกี่10คะ เพิ่มอีก1 10ใช่ไหมคะเป็นกี่สิบคะเด็กๆเป็น2 10นะคะแผ่นตาราง10 2แผ่นก็คือ2 10นะคะ หรือ20นั่นเองค่ะทีนี้นะคะจาก2 10เพิ่มอีก1 10เป็น30นะคะมีแผ่นตาราง10อยู่3แผ่นนั่นก็คือ30หรือ30นั่นเองค่ะ ทีนี้จาก30นะคะก็เพิ่มมาอีก1 10นะคะก็จะเป็น 40นั่นเองค่ะทีนี้นะคะมีแผ่นตาราง10อยู่4แผ่นก็คือ40หรือ40นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเพิ่มมาอีก1 10นะคะเด็กๆจาก40เพิ่มอีก1 10ก็จะเป็น50นะคะมีแผ่นตาราง10อยู่กี่แผ่นคะ5แผ่นก็คือ50นั่นเองนะคะหรือ50นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมีแผ่นตาราง10อยู่50เพิ่มมาอีก1 10นะคะเด็กๆก็จะเป็น60นั่นเองค่ะมีแผ่นตาราง10อยู่6แผ่นก็คือ60หรือ60นั่นเอง ต่อไปนะคะมีแผ่นตาราง10อยู่60เพิ่มมาอีก1 10นะคะก็คือ70นะคะ มีแผ่นตาราง10อยู่ กี่แผ่นคะ7แผ่น7แผ่นก็คือ กี่สิบคะกี่สิบคะเด็กๆก็คือ70นั่นเองนะคะหรือ70นะคะ ต่อไปก็เพิ่มมาอีก1 10นะคะจาก70เพิ่มอีก1 10ก็จะเป็น80นั่นเองนะคะมีแผ่นตาราง10อยู่8แผ่นก็คือ80หรือ80นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมีแผ่นตาราง10นะคะ มีอยู่80เพิ่มมาอีก1 10นะคะก็จะเป็น90นั่นเองนะคะมีแผ่นตาราง10อยู่9แผ่นนะคะ มีแผ่นตาราง10อยู่9แผ่นก็คือ90หรือ90นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็เพิ่มมาอีก1 10นะคะจาก90เพิ่มอีก1 10เป็น1เป็น10 10หรือ100นะคะเด็กๆทีนี้นะคะเด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะในการ ช่วยกันนับทีละ10นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเรามาช่วยนับทีละ10กันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 10 10หรือ100นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเด็กๆเราจะเห็นว่าจำนวนเหล่านี้นะคะก็จะเป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ10นั่นเองนะคะจะเพิ่มทีละ10ตามลำดับนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะเรามาช่วยคุณครูนับแล้วบอกจำนวนของสิ่งต่างๆกันนะคะเรามาดูในข้อที่1นะคะเด็กๆเด็กๆคิดว่า ชอล์กนะคะทั้งหมดมีกี่แท่งเอ่ยนะคะให้เราสังเกตนะคะว่าชอล์ก1มัดเนี่ยมีทั้งหมดกี่แท่งคะเด็กๆชอล์ก1มัดจะมีกี่แท่งนะคะเรามานับกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นเองค่ะชอล์ก1มัดนะคะมีอยู่10แท่งนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเรามาช่วยกันนับนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 70ดังนั้นนะคะมีชอล์กทั้งหมด70หรือ70แท่งนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆเรามาดูในข้อต่อไปนะคะข้อที่2กันเลยนะคะ มีวงกลมนะคะอยู่ในกรอบ10นะคะเรารู้มาว่ากรอบ10จากที่เราได้เรียนที่ผ่านมานะคะกรอบ10 1กรอบนะคะมีอยู่1 10ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเด็กๆเรามาช่วยกันนับทีละ10กันนะคะ1 10 2 2 10นั่นเองดังนั้นนะคะมีวงกลมอยู่กี่สิบคะมีวงกลมอยู่2 10หรือ20นั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อที่3นะคะเด็กๆในข้อที่3นะคะเป็นลูกปิงปองนะคะเด็กๆลูกปิงปองนะคะจัดวางอยู่แบบนี้นะคะเรามาช่วยกันนับนะคะว่าลูกปิงปองมีทั้งหมดอยู่กี่ลูกนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆสังเกตนะคะการวางลูกปิงปองนะคะลูกปิงปองจะวางเป็นกองใช่ไหมคะลูกปิงปอง1กองมีกี่ลูกเอ่ยมีกี่ลูกเรามาช่วยกันนับนะคะว่า1กองมีกี่ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดังนั้นนะคะเด็กๆ1กองมี10ลูกดังนั้นเราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้ไหมคะ เราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเด็กๆเรามาช่วยกันนับทีละ10กันได้เลยนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10ดังนั้นมีลูกปิงปองทั้งหมด50หรือ50ลูกนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเด็กๆเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันต่อนะคะให้เราทำอย่างไรเอ่ยให้เราวงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนนะคะเรามาดูนะคะในข้อแรก ในข้อแรกนะคะเป็นอะไรคะเป็นชอล์กใช่ไหมคะ ซึ่งชอล์ก1มัดนะคะมีอยู่10อันนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็สามารถที่จะ นับทีละ10ได้นะคะเรามานับพร้อมๆกันนะคะ1 10 2 10นั่นเองดังนั้นนะคะมีชอล์กทั้งหมด2 10นะคะเราก็ วงรอบนะคะ2 10คำตอบได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะข้อต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นไข่ใช่ไหมคะไข่ นะคะเราจะเห็นได้ว่าไข่ 1อันนี้มีอยู่กี่ฟองเอ่ย มีอยู่10ฟองนะคะถ้าเราสังเกตจะมีอยู่10ฟองดังนั้นเราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้ไหมคะเราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้นั่นเองนะคะเรามานับพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ1 10 2 10 3 10 4 10นั่นเองดังนั้นนะคะเด็กๆมีไข่อยู่ทั้งหมด40ฟองนะคะเราก็วงกลมคำว่า40นะคะต่อไปนะคะเป็นแผ่นตารางใช่ไหมคะเป็นแผ่นตาราง10นะคะ1แผ่นก็คือ1 10นั่นเองนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะนับทีละ10ได้นะคะทีนี้เราจะมานับทีละ10กันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปนับทีละ10กันพร้อมๆกันเลย1 10 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 10 10นั่นเองนะคะ10 10หรือเท่าไหร่เอ่ยหรือ100นั่นเองนะคะทีนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเข้าใจกันแล้วนะคะเราก็มาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะจากกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้นะคะการนับสิ่งต่างๆนะคะนอกจากเราจะนับทีละหนึ่งนะคะที่เราได้เรียนในบทที่ผ่านมานะคะเราก็อาจจะนับทีละ10ได้นะคะเรานับได้อย่างไรนะคะเด็กๆ1 10หรือ10 2 10หรือ20นะคะ30 40 50 60 70 80 90 10 10หรือ100นั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเด็กๆเด็กๆสามารถที่จะไปทำเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดกันได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์